เมื่อก่อนน่ะคนจีนต้องอพยพออกมาแต่ละประเทศเพราะว่าที่จีนไม่มีอะไรกินคือจนมากสมัยอดีต
หมายถึงว่าเศรษฐกิจไม่ดีประชาชนยากจน
เศรษฐกิจไม่ดี ยากจน
แล้วอันนี้ด้วยป่ะคือแบบว่าทำการเกษตรลำบากป่ะด้วยภูมิภาคอย่างนี้ได้ไหม
ประเทศจีนเหมือนมีหลายประเทศอยู่ในตัวเองอะคือการเกษตรเขามันก็จะแล้วแต่ภูมิภาคของเขาอะ
อ่า อ่า
อารมณ์ประมาณนั้นอะมันก็
แต่ก็จะมีหลายส่วนที่เหมือนว่าปลูกอะไรไม่ขึ้น
อ่าใช่แต่เมื่อก่อนจีนอะจนรุ่นปู่หนูอะคืออพยพมาที่ไทยบางคนน่ะอยู่ในเรือแล้วพี่ใหม่รู้ไหมอยู่ในเรือมันจะมีท้องเรือ
อ่า เออ เออ
ท้องเรือภาษาอังกฤษพูดว่า
<laughs> เอา <laughs> อะไรวะดองเรือ
ท้องเรือข้างใต้ท้องเรือ
ไม่รู้ไม่ได้คนเรือ
โอเคโอเคอันทีเนี้ยมันใต้ท้องเรือคือมันจะเป็นที่ให้อากาศอยู่คนไปอยู่ในนั้นไม่ได้คนก็อยู่บนเรือใช่ปะให้อากาศอยู่เพื่อให้มันแบบ
อ๋อให้มันลอย
เออประมาณนั้นอะหนูว่า
<laughs> โอเค
จากที่ดูในหนังนะ
อ่า
ซึ่งคนจีนบางคนน่ะไม่มีเงินขึ้นเรือไม่มีเงินแบบคือโจรมากแอบอยู่ใต้ท้องเรือเป็นเดือนเพราะเขาเดินเรือให้มาถึงอีกประเทศหนึ่งแล้วก็มาใช้ชีวิตบางคนตายคา
เออ